โอ้โหตอนนี้มันเหมือนกับรถมันจะพุ่งไปชนกันไหมฮะ
ครับ
<laughs> ดูท่าทางมันจะออกยังไงฮะมันตึงเครียดมากๆนะฮะ
คือจริงๆนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันเป็นผู้บัญชาข้าราชการตำรวจนะครับ
ครับ
ครับ
ต้องจัดการให้ได้สินะตอนตอนช่วงที่
อืม
ต่อศักดิ์กับสุรเชษฐ์ขัดแย้งกันก็ยัง ยังแสดงหน่อยนะจะแสดงยังไงก็แล้วแต่นะแต่ภาพที่เราเห็นก็คือการเรียกสองคนไปช่วยราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง
ครับ ครับ
นะก็ต้องการยุติศึกสองคน
ครับ
ให้ได้นะ แล้วก็ตอนนี้ก็ผลก็ออกมาแล้วส่ง ต่อศักดิ์กับสุรเชษฐ์ก็ส่งกลับมาก่อนแต่ว่าเผอิญถูกตั้งกรรมการ ให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ยมันเลยเป็นประเด็นไม่จบสักที
ครับ เออ
นะผมเคยแนะนำท่านนายกหลังจากที่ กฤษฎีกานะ มีความเห็นมาว่าการจะให้ออกจากราชการได้ต้องให้คณะกรรมการสอบสวน นะมีความเห็นเสนอ ว่านายกเนี่ยในฐานะผู้บังคับบัญชาข้าราชการตำรวจนะ นะเมื่อเห็นว่าคำสั่งไม่ชอบด้วยกฎหมาย ก็สั่ง ให้ผู้ออกคำสั่งคือกิจรัฐเนี่ย ยกเลิกได้เลย
เออ
กิจรัฐไม่ทำตามก็ไม่ได้เพราะเป็นผู้ใต้บัญชา
ครับ
เราสั่งโดยชอบด้วยกฎหมาย แต่ด้วยความที่นายกไม่เคยกับระบบราชการจะไม่เข้าใจ ไม่กล้าสั่ง
เอาเรื่องกลับไปกตลอีก
นะ เออนะเอาเรื่องกลับไปกตลอีกนะ
เออ
ส่งไปให้กตลพิจารณากตลก็รับเรื่องเสร็จก็ไม่ได้ตั้งตัวใช่ไหมไม่ได้เตรียมศึกษา
ครับ
ก็ส่งไปให้อนุ
อนุ
วินัย นะพิจารณา อนุวินัยโดยมีพลเอกวินัย องสอง
ครับ
เป็นประธานใช่ไหมฮะ ก็พิจารณาเลยนะแล้วก็สรุปบอกว่าคำสั่งของกิจรัฐที่ให้สุรเชษฐ์ออกจากการไว้ก่อนเนี่ยชอบด้วยกฎหมายแล้ว
อ่า
แล้วก็ส่งเรื่องมาให้กตลพิจารณา ให้วิธีการทำงานเนี่ยคนนอกอาจจะไม่เข้าใจแต่ผมเป็นผู้จัดการ ตำรวจแห่งชาติมาเก่าเนี่ยก็จะเข้าใจว่า
ครับ
อ่าพอ อนุวินัยนะมีมติแล้วก็จะส่งเรื่องมาที่เลขากตล
ครับ
ใช่ไหมฮะ เลขาเนี่ยก็จะจัดเข้าสู่วาระร่วมกับเรื่องอื่นๆโดยวาระนี้ก็จะเป็นวาระเรื่องพิจารณานะอ่า อ่าอนุอนุกตลวินัยที่มีมติให้อ่าสุรเชษฐ์เนี่ยออกจา
ก็เสนอขึ้นมา
กการไว้ก่อน
อ่า
เนี่ยมันก็จะมีเรื่องเดิมว่าอย่างนู้นอย่างนี้
ครับ
นายกส่งเข้ามานะกตลก็มีมติส่งไปให้อนุอนุมีใครใครใครมั่ง นะพิจารณาแล้วเมื่อวันที่เท่าไหร่สรุปข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้มีความเห็นให้ออกว่าคำสั่งให้ออกจากราชการชอบด้วยกฎหมายแล้ว
ครับ
ก็ให้กตลพิจารณา กตลเนี่ย ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะไปรวบรวมพยานหลักฐานอื่นมาเลยนะ
ครับ
เพราะว่าก็เข้ามาประชุมด้วยมือเปล่าเนี่ยแหละนะแล้วเขาก็เสนอมาอย่างนี้ แล้วคุณจะว่ายังไง
อ่า
นะเหตุการณ์ในวันนั้นมันก็เป็นอย่างที่ผมพูดเนี่ยแหละนะแต่ละคนก็ไม่รู้อะไรหรอกนะไอ้ทางนี้เสนอมาอย่างนี้คุณจะไปเถียงอะไรเขามีอะไรเถียงไหมคุณก็ไม่ได้เตรียมตัวมาใช่ไหม
อ่า เออ
เสร็จแล้วก็คุยกันไปคุยมาแล้วก็เหมาเอาว่าเอ้า สรุปมีใครเห็นเป็นอย่างอื่นไหม
ครับ
เมื่อมีก็มีมตินะเอกฉันท์นะ อ่าที่ประชุมมีสิบสองคนก็เลยบอกสิบสองศูนย์ไปเลย
อ่า
นะแล้วก็นายกก็ให้เลขากตลมาแถลง
ครับ
ครับ
แล้วแล้วแล้วสรุปแล้วเป็นยังไงอ่ะ นะ อนุกตล นะมีมติอย่างนี้อ่ะให้กตลมีมติอย่างนี้สรุปแล้วเป็นยังไง สรุปแล้วก็คือว่าให้รอใช่ไหม
ครับ
นายกกล้าเสนอไหม นะเมื่อกตลมีมติอย่างนี้นายกกล้าเสนอ ให้ให้โปรดเกล้าให้สุรเชษฐ์ออกจากราชการไว้ก่อนไหม
อ่า
ตอนนี้รอครับรอคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรม
อ่ะก็ไม่กล้าเสนอ
ไม่กล้า
นะเพราะอะไรเพราะว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยนะ นะเขาเขาค้ำอยู่ว่าเฮ้ยต้องเสนอความเห็นกรรมการสอบสวน
ครับ
นี่ผมเดี๋ยวผมจะลง เดี๋ยวก่อนจะลงลึกไปในเรื่องการพิจารณาของอนุนะของกตล ผมเทียบน้ำหนักก่อน
อ่า
ครับ
น้ำหนัก
กฤษฎีกากับกตล
กฤษฎีกากับกตลกับอนุนะ นะ
อ่า
อ่า กตลมีใคร ก็มีนักวิชาการต่างๆนะ
ครับ
นักกฎหมายก็ไม่ค่อยได้มีอะไรนะมีแต่นักวิชาการมีเลขากพงกพที่ทำงานด้านบริหารอะไรต่างๆนี้มีอดีตข้าราชการตำรวจ
ครับ
มีรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอะไรต่างๆภาพรวมอย่างนี้ ส่วน อ่า อนุ
กฤษฎีกา
นะก็เป็นข้าราชการตำรวจกับอดีตข้าราชการตำรวจทั้งนั้นเลย
อ่า ครับ ครับ
ซึ่งพวกนี้ก็ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็แต่งตั้งมาหมดนะ
อ่า
นะ จะฟังได้ขนาดไหนเนี่ยส่วน
ครับ
ส่วน กฤษฎีกาเนี่ยผมเอาชื่อมาเลยนะ
ครับ
มีท่านวิษณุเครืองาม นะเป็นประธานคณะที่สองนะ เป็นไงชื่อเสียงในด้านกฎหมายไง
อ่า ครับ
มีคุณหญิงทิพาวดีเมฆสวรรค์ นะอ่าอดีตเลขาธิการกพอดีตรัฐมนตรีรัฐมนตรีแล้วก็เป็นกฤษฎีกามานานแล้วมีคุณอัชพรจารุจินดานะอดีต เลขาธิการกฤษฎีกานะมีคุณดิเรกอิงคนินันท์อดีตประธานศาลฎีกา
ครับ
มีคุณพงษ์นิวัฒน์นะอดีต อัยการสูงสุดนะคุณประพันธ์อดีตรองอัยการสูงสุดคุณนพดลเองเจริญอดีต อดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอดีตเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะ
ครับ
ใครใครเทียบน้ำหนักแล้วเป็นไงเนี่ย
คือชื่อชั้นต่างกันล่ะ
นะเอาละทีนี้ผมจะมาเข้าเรื่องการทำงานของกตลนี่
อ่า
นะ พวก อนุกตลหรือกตลก็ดีก็คงจะไม่เข้าใจว่า ตอนนี้พรบตำรวจแห่งชาติปีหกห้ามันออกมาแล้วนะ
ครับ
เดิมเนี่ย มันเป็นพรบตำรวจปีสี่เจ็ด
ครับ
ครับ
ใครไม่ได้รับความเป็นธรรมจากผู้บัญชาจะอุทธรณ์อะไรต่างๆเหล่านี้นะ ก็ต้องไปอุทธรณ์ต่อกตล
ครับ
นะเรื่องมันก็เข้ากตลก็อำนาจเป็นของกตลถูกไหม
อ่า
นะแต่กตลเขาก็จะส่งไปให้อนุวินัยเนี่ยนะ
อันนั้นคือสี่เจ็ด
ปีสี่เจ็ด
อ่า
นะอนุวินัยเขาพิจารณานะจะยังไงก็แล้วแต่ส่งมากตลนะส่วนใหญ่อย่างที่เขาพูดกันน่ะกตลก็จะเห็นด้วยทั้งนั้นนะนะเพราะทั้งนั้นไปพิจารณากลั่นกรองมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะเ
ครับ
ครับ
ป็นการพิจารณาดำเนินการปีสี่เจ็ดนะ อ่ะพี่จะเล่าตัวพี่เองนะ
ครับ
สมัยพี่เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ไอ้หมักเนี่ยต้องเรียกไอ้ นะ มันปล้นตำแหน่งพี่นะ
เออ
อยากได้ตำแหน่งพี่ก็อยู่ดีก็ ตั้งกรรมการสอบสวนพี่เฉยเลย
เออ
ครับ
นะแล้วก็มีคำสั่งให้ไปช่วยราชการสำนักนายกรัฐมนตรี
ครับ
นะแล้วต่อมาอีกเดือนหนึ่งสองเดือนมีคำสั่งให้ออกจากราชการไปก่อน
โอ้เหมือนกันเลยนะเหมือนบิ๊กโจ๊กเลยนะ
อ่าใช่ไหม
อ่า
ค่ะ
แต่อันนั้นโดยนายกรัฐมนตรีนี่ อันนี้มันโดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมันพอทำพอออกคำสั่งเสร็จก็ต้องไปให้นายก
อ่า
นำความกราบบังคมทูลใช่ไหม
ครับ
แต่อันนั้นมัน กระทำโดยนายกรัฐมนตรีเลย
นายกสั่งเองอ่า
นะ นะแล้วเคี่ยวมาเป็นนักการเมืองมาตั้งนานคุณสมัครกับคุณเศรษฐาใครเคี่ยวมากกว่ากันเนี่ยนะ
คุณสมัครอยู่แล้ว
ใช่ไหม
อ่า
กูไม่รู้กูไม่สนนะ
แล้ว ตอนนั้นทำยังไงตอนนั้นพี่เสรีทำไง
กู อ่านี่เด้ต่อนะก็เสนอโปรดเกล้าไป นะผมก็อุทธรณ์ต่ออนุอนุมันก็บอกว่าคำสั่ง นะที่ให้ออกนี่ชอบแล้ว
เอาเหมือนกันเลย
นะอ้าวก็ตำรวจทั้งนั้นลูกน้องพัชรวาททั้งนั้น
อืม
อ่า
ค่ะ
พัชรวาทมันปล้นตำแหน่งผมนะ
อุ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆ
อ่าไม่ไม่ต้องหรอกข้อเท็จจริงชัดเจนผมพูดหลายครั้งแล้วนะ
เออ เออ เออแล้ว
ครับ
เดี๋ยวประชาชนไม่รู้สินะทีนี้สมัครมันก็ร่วมปล้นด้วยมันก็กตลมันก็เห็นชอบบทถูกไหม
ก็เลยไปอุทธรณ์ อ่า อ่า
ผมไปทำไงผมก็ต้องไปพึ่งศาลปกครอง
อ่า
อืม
ศาลปกครองกลางเสียเวลาสามสามสี่ปีศาลปกครองสูงสุดอีกนะ สรุปแล้วศาลปกครองกลางก็ชี้ว่าทั้งทั้งสองศาลน่ะก็ชี้ว่าคำสั่งสมัครที่ตั้งกรรมการสอบสวนผม ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อ๋อ
อ่า
อืม ฉะนั้น คำสั่งให้ไปปฏิบัติราชการสำนักนายกก็ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ครับ
อืม
คำสั่งให้ออกจากราชการก็ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะให้ยกเลิกคำสั่งให้ผมกลับมานะ รับราชการตำรวจอีกอะไรอย่างเงี้ยนะ
โอ้มันก็ย้อนกลับมาล้มหมดเลยทุกคำสั่งที่ผ่านมากตลด้วยอนุกตลด้วย
คือ คือเส้นทางนี่เทียบเคียงกันได้เลยเหรอฮะ
ใช่แต่ แต่ผมกลับมาไม่ได้เพราะผมเกษียณก่อน
อ๋
อ๋
อ่า
ใช่ไหม
อ
นะผมก็ถูกสมัครเล่นงานฟรีแต่กรรมก็จะเป็นไง
แต่ต้องชดใช้นะที่เสียหายไปใช่ไหมที่ถูกละเมิดไปใช่ไหม
ตาย อ่า ใช่ใช่แต่ผมผมจะฟ้องสมัครมันตายก่อน
อ่า
ค่ะ
นะ
ครับ
เอ้แต่ตอนนั้นปลดทูลเกล้าไปแล้วด้วยนะ
เลย ไม่อยากไม่อยากฟ้องเมียไม่อยากฟ้องเมีย
อ่า
นะ
ตอนตอนตอนนั้นนายกสมัครทูลเกล้าไปแล้วโปรดเกล้าลงมาปลดคุณเสรีไปแล้วด้วยนะ
ไม่อยาก ใช่ใช่เอาล่ะ
อืม
อ่า
ทีนี้ ตอนนี้มันมีพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติปีหกห้าแล้วใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
นะเขาเขามีคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรม
อ่า
ครับ
นะปีสี่เจ็ดไม่มีนะ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นข้าราชการตำรวจนะที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ย เขาไม่ได้ให้ร้องต่อกตลแล้วนะ
อ๋อต้องไปนู่นแล้ว
เขาให้ร้องคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรม
อ่า
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอำนาจในการพิจารณาว่าการ ให้สุรเชษฐ์ออกจากราชการไว้ก่อนชอบด้วยกฎหมายหรือไม่เนี่ยนะเป็นอำนาจของคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรม
เอาแล้วนี่ไปลงมติทำไมเนี่ยกตลเนี่ยสิบสอง สิบสามศูนย์เนี่ย
กตลก็ไม่มีอำนาจนะ
อ้าว
กตลก็ไม่มีอำนาจ งั้นนายกไม่เข้าใจก็ไปโยนลูกให้กตลนะครับกตลไม่เข้าใจก็ทำเหมือนเดิม
เออ
จะมาทำเหมือนเดิม นะผมจะเรียนถามน้องๆเนี่ยนะ
ลงมติ ครับ
ครับ
อ่าสมมุติว่า เหตุมันเกิดที่บางเขน
ครับ
นะแล้วมาแจ้งความที่สน.บางบางกอกน้อยบางขุนนนท์ฝั่งธนเนี่ยพนักงานสอบสวนสามารถสอบสวนได้ไหม มีความเห็นสั่งฟ้องสั่งไม่ฟ้องอะไรไปได้ไหม
ไม่ได้ไหม
ต้องโยนกลับไปไหม
ไม่ได้มันผิดกฎหมาย
ต้องไปที่บางเขนใช่ไหมอ่า
มันไม่มีอำนาจใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหมเหตุเกิดในกรุงเทพต้องฟ้องที่ศาลอาญาสมมุติอย่างนี้นะ
อ่าอ่า
เราไป
ครับ
ต้นศาลแม้แต่ในกรุงเทพในการศาลตลิ่งชันเดี๋ยวนี้ก็แบ่งอำนาจไปแล้วก็ไม่ได้
อ่า
ใช่ไหมไปฟ้องศาลจังหวัดนนทบุรีก็ไม่ได้ศาลไม่มีอำนาจใช่ไหมพิจารณาพิพากษาไม่ได้อันนี้ก็เหมือนกัน นะเมื่ออำนาจเป็นของคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมแล้วกตลจะมีอำนาจพิจารณาหรือ
โอ
ไม่มี
อืม
้
อืม
อำนาจ นะนายกไม่รู้เรื่องก็ส่งไปกตลกตลก็ไม่รู้เรื่องก็โยนไปตามปกติเคยทำส่งไป
อ่าแต่ที่ทำเนี่ยมันคือพรบปีสี่เจ็ดอันนี้มันหกห้าไม่ใช่แล้ว
นู่น นะ อันนี้ ก็ไม่รู้เรื่องเคยทำมากูก็ทำอย่างเดิมต่อก็ไปพิจารณาเรื่องของเขา
อ้าว
แล้วสรุปเห็นไหมก็สรุปแล้วว่ามติตัวเองก็ใช้ไม่ได้ ไม่ใช้ไม่ได้แล้วไปประชุมแสดงความคิดเห็นจะเท่ากี่ศูนย์ก็แล้วแต่
อ๋อ
มันมันเป็นยังไง
ครับ
อืม
มันใช้ได้ไหมมันเป็นการปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบไหม
ทีนี้ ครับ
อุ้ย
ครับ
โอ้
นะ
อืม
เนี่ยนะมันเป็นเรื่องเหมือนกับว่าอะไรกันเนี่ยทำงานในระดับนี้ไม่รู้กฎหมายกันเลยหรือ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
อ่า
มันอายนะแล้ว
ทำโดยไม่มีอำนาจละเอ้ยอันนี้รองโจ๊กไปฟ้องได้ไหมเนี่ยหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยอนุหรือกตลเนี่ยที่ลงมติไปเนี่ย
อ่าผู้เสียหายเขาก็ไปฟ้องได้สิ
โอ
อืม
แต่ผมเนี่ยในฐานะเป็นพี่ๆไอ้พวกนี้ทั้งนั้นนะ
้ ครับ
ครับ
ไอ้ที่มาออกรายการเนี่ยพลโทพลเอกอะไรเนี่ยนะมันเด็กๆหลังผมผมปกครองมาหมดนะนะ
ครับ
ค่ะ
อ่าผมก็ไม่รู้มันคิดยังไงเราอยากจะให้สงบนะ
อ่า
อ่า นายกก็ไม่แสดงตอนกฤษฎีกา มีความเห็นใหม่ๆเนี่ยผมก็บอกท่านนายก เราในฐานะผู้บังคับบัญชาข้าราชการตำรวจนะอย่าให้จบนะ
ครับ
ครับ
กฤษฎีกามีความเห็นอย่างนี้นายกก็อ่านออกนี่
อ่า
อืม
ว่าคำสั่งมันไม่ชอบ
ก็ยกเลิกไปเลย
ไม่ชอบ ในฐานะก็สั่งที่กิจศักดิ์ ไอ้กิจรัฐนะให้
กิจรัฐ ครับ
ครับ
ยกเลิกเลยนะส่วนไอ้กิจรัฐน่ะออกคำสั่งพลาดไปแล้วนี่นะ ให้ให้มาขอโทษขอโพยกันนะพี่รุ่นน้องทำงานร่วมกันต่อไปมันก็จบ
อ๋อ
ถ้ามันอย่างนี้ไม่จบ
อ่า
ครับ
เห็นไหม
อืม
ครับ
ยิ่งฟ้องกันใหญ่เดี๋ยวนี้เห็นโจ๊กฟ้องทั่วไปหมดเลย
ครับ
ค่ะ
รอบรอ
วันหลัง
เดี๋ยวจะฟ้องนายกกับกตลชุดนี้ทั้งหมด
บวงเลยเนี่ย
เออ
เลย
เออวันหลังผมต้องคุยกับโจ๊กมั่งให้สงบสงบมั่งนะ
ได้คุยบ้างไหมฮะได้บอกแกบ้างไหมฮะ
ครับ
ไม่ได้คุยหรอกก็มันรุ่นห่างกันนี่ไอ้โจ๊กมัน
เออ
ค่ะ
เท่าไหร่อ่ะ ห้าสิบสามห้าสิบสี่
ครับ
ผมมันเจ็ดห้าเจ็ดสิบหก
อ่าคือถ้าบอกได้เนี่ยเอาจะบอกผ่านสื่อเนี่ยบอกโจ๊กจะบอกเขาว่ายังไง
ผมเป็นผู้จัดการตำรวจแห่งชาติโจ๊กยังเป็นรองผู้กำกับอยู่เลย เนี่ยมันห่างนะ
อ่ะ สมมติสมมติวันนี้จะแนะนำผ่านทีวีเลยเนี่ยอ่ะผ่านสื่ออะไรบอกจะบอกคุณโจ๊กว่ายังไง
ต่อสาย ก็ก็คือผมถือว่าผมเนี่ยนะเป็นพี่ใหญ่อะนะ
ครับ
นะก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกคนอะไรถูกก็ถูกอะไรผิดก็พูดไปแต่ไม่ได้
อ่า
ครับ
มีอำนาจอะไรนี่ แต่ใครจะฟังไม่ฟังเรื่องของเขา
ครับ
แต่ทีนี้มาเรื่องมาลุกลามมาเรื่อยๆแล้วตอนนี้ โจมก็ฟ้องคนนี้คนนั้นคนนั้น
เออ
ทำให้เขาเสียหายมาล่าสุดเนี่ยโอ้โหทีเดียวกตลเท่าไหร่
สิบสอง
สิบคนสิบห้าสิบหกคนอะไรอย่างเงี้ยนะเอ้า
อ่า
อนุอีกเท่าไหร่อีกสิบห้าสิบหกคนเป็นสามสิบคนเป็นจำเลยกันหมดเนี่ย
เออ
นะต้องฟ้องกันอีกโอ้ย ผมไม่อยากให้เห็นภาพนี้นะ นะก็
แต่แกเหมือนแกก็ต้องปกป้องตัวเองนะ ใช่ไหม
อ่า ฮะ
แกก็ต้องปกป้องตัวเองนะถ้าไปถามแกแกก็บอกอ้าวก็คุณมาเล่นงานผมคุณมาลุมผมแบบนี้ถูกไหมฮะ
ถูกต้อง ก็เหมือนกับผมผมก็ยังต้องปกป้องตัวเอง
ครับ
เออ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น อ่าผมก็อยากจะให้มันยุติแต่นายกต้องแสดงความเป็นผู้นำด้วยใช่ไหม
อืม
อ่า
นั่นไม่ใช่นายกเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม
ตอนนี้นายกทำอะไรได้บ้างฮะตอนเนี้ยถ้าจะแนะนำนายกตอนเนี้ยณจังหวะนี้
จริงๆมันเลยเลยขั้นตอนไปแล้วนะเลยขั้นตอนที่ทำให้เกิดความเสียหายไปแล้ว
เออ ครับ
ครับ
พอตอนตอนแรกเนี่ยนะ อ่ากิจรัฐส่งคำสั่งให้ออกจากราชการมาเนี่ยนะนายกเนี่ยเออไม่ไม่รีบทูลเกล้าไปอ่าโอเค
อ่า
ถูกแล้วล่ะตัวเองไม่แน่ใจใช่ไหม
ครับ ถามกฤษฎีกา
ก็ ความรู้ก่อนทีนี้เขาเขาเสนอมาแล้วทำไมไม่ปฏิบัติตามนะ
อืม
ไปฟังไอ้พวกนั้นไอ้พวกนั้นบอกไอ้ไอ้ความเห็นกฤษฎีกานะอ่า ไม่จำเป็นต้องไปปฏิบัติตามหรอกมันไม่ได้หรอกนะ
เออ
มันไม่ได้หรอกมันมีมติครม.ตั้งแต่ปีพวกเรายังไม่เกิดกันเนี่ยปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองนะ
ครับ ครับ
ครับ
ว่าถ้ากฤษฎีกามีความเห็นยังไงคณะรัฐมนตรีต้องปฏิบัติตาม
อ่า
นะแม้แม้คำถาม นะที่ไม่ได้ถามไปเช่นกฤษฎีกาเขามีความเห็นว่าการจะให้ออกจากการได้ต้องฟังความเห็นจากคณะกรรมการสอบสวนเนี่ย
ครับ
เนี่ยเขาก็มีความเห็นจากไหนจากข้อเท็จจริงนะที่เรียกทุกคนไปชี้แจง นะจากข้อกฎหมายที่มีอยู่ก็ก็มีความเห็นมาให้อย่างนี้ต้องขอบคุณเขา
ครับ
แล้วก็นำมาพิจารณาว่าเอ๊ะมันถูกต้องไหมก็ไปหยิบมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบวรรคสี่มาดูสิถ้าลืมดูนะ
อ่า อ่า
ถ้าลืมดูนะก็เอามาดูเอามาดูมานั่ง
ครับ
พิจารณาไตร่ตรองกันแล้วก็ตัดสินใจดิไม่ใช่ว่าเฮ้ย มันไม่จำเป็นต้องฟังโอ้ยอย่างนี้
วันนี้ท่านสายนี้ก็เลยบอกนายกไปพิงกฤษฎีกาปลอดภัยสุดไปพิงตรงนั้นเอาหลังไปพิงตรงนั้นไว้
ใช่ ใช่ ฮะ
กตล
ก็ที
อ่า
ทีกรณีพิชิตชื่นบานทำไมฟังกฤษฎีกาล่ะ
อืม
เออ
นะกรณีพิชิตชื่นบานถามกฤษฎีกาไปกฤษฎีกาก็ตอบมานะ
ครับ
ครับ
ฟังใช่ไหมเสนอทูลเกล้าเลยแต่ตอนนั้นน่ะ ไม่ได้ถามให้ทั่วนะ
เออ
เฉพาะว่าเออถูกจำคุก ถูกจำคุกไปแล้วเนี่ยนะเป็นไปไหม
เอ๊ะ อ่า
ครับ
อ่าก็
เออเอ๊ะท่านเสรีอย่างนี้ถ้าสมมตินายกจะจะอ่าหลังหลังพิงกฤษฎีกาเสร็จเอ๊ะจะย้อนกลับมาบอกกิจรัฐยกเลิกไม่ได้แล้วเพราะมีมติกกตไอ้กตลค้ำแล้วคราวนี้มันถอยไม่ได้อีกแล้วดิถูกไหมฮะ
ตอบ อ่าฮะใช่ตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไง
กิจรัฐก็บอกอ้าวผมจะเซ็นได้ไงผมจะย้ายได้ไงอ้าวก็ก็สิบสองศูนย์อ่ะ มันบอกว่าผมทำถูกแล้วอ่ะ
อ่า ตอนนี้จะทำยังไงอ่ะ
เออ
ค่ะ
เพราะไปเข้ากตลงกตลแล้วต
มัน
กลว่าอย่างหนึ่ง นะ อ่ากฤษฎีกาว่าอย่างเอ้า
เออ
นายกแน่จริงก็ตัดสินใจไปเลย เชื่อกตลก็เสนอโปรดเกล้าไป
อ่า
อื ม
โอ้
ว่าไงอ่ะ
แต่
โหเสี่ยงไหมเนี่ย
ใช่ไหม
แต่ตอนนี้ก็เหมือนบอกว่ายังรอคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมอยู่
หรือไปรอตรงนั้น
เอาก็รอรอก็ถูกแล้วแต่ไปเข้า เข้ากตลทำไมล่ะ
เออ
ครับเอาคุณ
คือไปแจ้งความ
อืม
ครับ
โรงพัก ที่ไม่มีอำนาจไปฟ้องศาลที่ไม่มีอำนาจ
ครับ
ได้ยังไง
คุณคุณเสรีพิศุทธ์คิดว่าไปเข้ากตลทำไมฮะแล้วแล้วเอามติออกมาเนี่ยบอกว่าโอ้โหสิบสองศูนย์เอกฉันท์เนี่ย
ใช่ไหม
อืม
ทำทำไมทั้งทั้งที่ขั้นตอนเนี่ยต้องรอระบบ ของกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมอยู่แล้วอะ
ก็ทำเพราะความไม่รู้
อืม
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 ใช่ไหมทำเพราะความไม่รู้กฎหมาย
ครับ
เคยเคยทำกันอย่างนั้นน่ะนะกฎหมายมันเปลี่ยนนะนี่
ครับ
ใช่ไหมเนี่ยแหละเหมือนอย่างการจะให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ยนะ
ครับ
นะเมื่อปีสี่เจ็ดมันไม่มีตรงต้องคณะกรรมการสอบสวนมีความเห็นเสนอ
ครับ
กูก็ทำแบบเคยเคยทำแหละใช่ไหมเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นนะ
อ่า
นะแล้วพิจารณาละเอียดแหมผมว่าใครก็พิจารณาได้ว่าคำสั่งมันมันไม่ชอบ
อ๋อ ครับ
อะไรกันตัวเขาอยู่สำนักนายกนะไอ้ทางนี้อยู่สำนักงานตำรวจแห่งชาติไปตั้งกรรมการสอบสวนเขาเนี่ยมีอำนาจไม่มีอำนาจเนี่ยนะ เออเขาไม่ได้อยู่ในหน่วยตัวเองตอนนั้นเขาไปช่วยราชการอยู่
ครับ
เนี่ย ยังยังยังสงสัยเลยว่าไอ้การตั้งกรรมการสอบสวนเนี่ยมีอำนาจไหม
โอ
อืม
ครับ
้เออเฮ้ยถ้าถ้าอย่างนั้นตอน
ใช่ไหม อ่า นะเพราะตัวเขาอยู่ทางนู้นนี่ยังไม่ได้ส่งตัวกลับ
อ่า ถ้างั้นตอน
ไปออกคำสั่งแล้วถึงจะไปหานายก
เออ
ตัวกลับมาพอกลับมาก็เซ็นให้เขาออกจากราชการเลยคุณไม่ดูสิตั้งกรรมการสอบสวนวันที่สิบแปดเมษาให้ออกจากราชการสิบแปดเมษา
ครับ เออ
คำสั่งให้ออกจากราชการยังไม่ทันส่งไปประธานกรรมการสอบสวนเลย
อืม
เออออกเลย
ประธานกรรมการยังไม่รู้เรื่องเลยจริงๆนะถ้าไม่รีบร้อนอย่างนี้นะ
อ่า
นะเมื่อออกคำสั่งตั้งสมมติตั้งออกคำสั่งตั้งกรรมการสอบสวนแล้วนะต้องส่งคำสั่งไปให้ประธานกรรมการประธานกรรมการเขาดูใครเป็นกรรมการก็ก็ก็เชิญนะกรรมการทุกคนมาหารือว่า
ครับ
กิจรัฐออกคำสั่งนะตั้งกรรมการสอบสวนเนี้ยเราจะทำยังไงอ้าวคณะกรรมการก็คงจะมีหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหาไปยังสุรเชษฐ์
ครับ
ให้สุรเชษฐ์เป็นรวบรวมพยานหลักฐานนะสี่วันอ่ะสิบห้าวันยี่สิบวันสามสิบวันแล้วมาชี้แจงต่อคณะกรรมการถึงจะเริ่มทำการสอบสวนนู่นมันข้ามเดือนไปนู่น
ครับ
ครับ
ค่ะ
นะนะทีนี้พอออกคำสั่งเดี๋ยวนี้ตั้งกรรมการเดี๋ยวนี้เนี่ยนะ เป็นยังไงกรรมการไม่รู้เรื่องเลยยังไม่ทันเริ่มสอบสวนเลยแล้วคุณบอกได้ยังไงว่าการสอบสวนจะไม่แล้วเสร็จโดยเร็ว
เออ เออ
คุณเอาอะไรมาพิจารณา
ครับครับ
แม้แต่กฎหมายเก่ายังผิดเลยตรงเนี้ยอ
เออ
อืม
ย่าว่าแต่กฎหมายใหม่เลย
ทีนี้ทีนี้ท่านท่านเสรีมันก็จะเป็นไฟบังคับให้บิ๊กโจ๊กแกก็ต้องจำเป็นต้องฟ้องแล้วไหมฮะกตลเอยอนุเอยเนี่ยมันมันจะไม่มีทางอื่นให้แกถอยอีกอีกกว่านี้ไหมฮะ
เขาก็ถอยไม่ได้ตอนนี้ก็ต้องฟ้อง
อืม
นอกจาก เฮ้ยผมฟังฟังดูนะบอกว่าเฮ้ยถ้าให้ผมกลับเข้ามานะอะไรต่างๆนะ
อ่า
นะให้สิทธิ์ผมเหมือนเดิมผม
ถอนให้หมด
นะ ยกเลิกได้หมดอะนะ
ค่ะ
อะไรเงี้ยนะ
ครับ
อืม
ทีนี้เริ่มมาอย่างเงี้ยนะผมก็ยังไม่รู้จะว่าไง
ค่ะ
ก็ ท่านนายกลองกล้าตัดสินใจไหมที่จะคืนสิทธิ์ให้เขาอ่ะ
อ่าเอาตรงนี้นะเพราะตรงจังหวะนี้นะพอยหลักตรงนี้นะ
อืม
ใช่ไหมจะคืนสิทธิ์ให้เขาตอนนี้กิจรัฐไม่ได้รักษาการผู้จัดการตำรวจแห่งชาติแล้วใช่ไหม
ครับ
เป็นเป็นบิ๊กต่อแล้ว
ค่ะ
ครับ
อ่าเป็นต่อหลักแล้ว
ก็เป็นบิ๊กต่อต้องยกเลิกคำสั่งเดิม
นาย นายกแต่ก่อนที่ผมแนะนำนะบอกให้สั่งกิจกิจรัฐใช่ไหม
อ่าตอนนี้ผ่านแล้ว
ตอนนี้มันเปลี่ยนคนแล้วเนี่ย
ครับ
ต่อศักดิ์กลับมาแล้ว
ค่ะ
ใช่ครับ
นายกก็ ใช้อำนาจผู้บัญชานะบอกว่าต่อศักดิ์ นะยกเลิกเขาเลยนะ ให้เขากลับมาทำงานปกติ ต่อศักดิ์
แต่ต่อศักดิ์บอกมันมีกตรมีมติท่วมขนาดนี้ผมจะกล้าเซ็นเหรอ
เอ๊ะมันมันคนละเรื่องกันนะ
อ่า
อันนั้นเป็นมติกตลอันนี้เป็นเรื่องของตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แปลว่าตอนนี้ยังสั่งได้อยู่ยังทันอยู่
ในฐานะผู้ ได้ฮะมันแยกจากกันนี่
ครับครับ
ตลก็ไปส่วนหนึ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นตัวบุคคลตำตำแหน่งในฐานะผู้บังคับบัญชาก
ครับ
อืม
ตลไม่ใช่ผู้บัญชาข้าราชการตำรวจนะ
อ่า
ใช่ไหมฮะเป็นคณะกรรมการที่เขาเลือกมาเขาแต่งตั้งมาเพื่อดูแลการบริหารงานบุคคลเพื่อดูแลกฎนู่นกฎนี่อะไรต่างๆนะ
ครับ
นะ
อืม
ทีนี้ต่อศักดิ์ก็เป็นผู้บัญชา
ครับ
สุรเชษฐ์อยู่นี่
ครับ
นายกก็ไม่ต้องสั่งเสียงดัง
ให้ต่อศักดิ์อ่าสั่ง
ไม่ต้องสั่งเสียงดังไม่
อ่า
ครับ
ต้องสั่งสื่อเพราะตัวเอง
ครับ
ไปดำเนินการอย่างนี้แล้วเนี่ย
เออ
ซิปต่อศักดิ์บอกว่าไอ้น้องเพื่อความสงบออกเลยนะต่อศักดิ์ออกในฐานะผู้บัญชาเนี่ย
ครับ
นะกตลจะพิจารณายังไงก็แล้วแต่ก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกตลไม่มีอำนาจแล้วต่อศักดิ์จะต้องไปฟังทำไมเรา
อ่า
อืม
ครับผม
อ่าต่อให้โจ๊กเขากลับมาแล้วโจ๊กเขาก็จะถอนฟ้องหมดทุกอย่างมันก็สงบ
ใช่ไหม มันจะได้สงบสงบใช่ไหม
อ่าถ้าถ้าท่านเสรีเป็นผบตรตอนนี้ท่านกล้าทำนะ
นะ กล้าสิทำไมจะไม่กล้าหรอก
สบายสบายเลย
ผมแนะนำนายกตั้งแต่นู่น กฤษฎีกามีความเห็นนะ
ครับ
นะนะครับแต่นายกก็คงไม่ได้ฟังผมหรอกนะท่านคงไม่มีเวลาฟังหรอก
ครับ
อืม
เออเออ
แล้วแล้วถ้าเกิดว่ามันล่วงเลยไปจนถึงว่ามีการฟ้องร้องนายกฟ้องกตลทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมันจะทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติความขัดแย้งเน้นย้ำขนาดนั้นไหมว่ามัน เหมือนล่มไปแล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมันไม่กลับมาประสานกันได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฟ้องฟ้องก็ถอนได้หมดอ่ะนะครับ
อ่า
ทุกคดีนะครับ
ครับ
หมด นะใครไปฟ้องก็ถอนได้หมดมีผมก็ฟ้องปรินาไกรคุปเห็นไหม
ครับ
ครับ
แล้วก็ถอนให้เห็นไหม
อ่า
ครับ
สงสารนะร้องห่มร้องไห้จะตายอยู่แล้วนะ
ครับ
นะมีคดีติดตัวเยอะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองนู่นแล้วเราก็ไม่รู้เอาจะเอาเขาไปทำไมเขาไม่
ครับ
อ่า
ได้ขอด้วยนะ
ครับ
เขาไม่ได้ขอเราก็เห็นสภาพแล้วเอาวะนะ เลิกเลิกไปแล้วนะ
ครับ
ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองแล้วนะ การเมืองไม่ได้เป็นสสไม่ได้เป็นแล้ว
ครับ
เป็นไก่อย่างเดียว
ครับ
อ่า
ขอความรู้ท่านเสรีพิศุทธ์อีกประเด็นหนึ่งครับ
อ่า ถอนไป
ถ้าเกิดคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมเนี่ย ออกมาในลูกว่าคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการเนี่ยเป็นไปโดยมิชอบ บิ๊กโจ๊กกลับเข้าสู่ราชการฮะนายกจบนะฮะแล้วก็มติกตลเมื่อวานเนี่ยก็ไปรับรองบิ๊กต่ายว่าทำถูกต้องแล้ว แบบเนี้ยทุกฝ่ายเจ้าไหมฮะในหลักกฎหมายเนี่ย เรามีโอกาสจะเห็นภาพแบบนี้ได้ไหม
เจ้า ได้เพราะว่ามติกตรก็เป็นมติที่ไม่ชอบกฎหมายนี่
ครับ
มันก็มันก็เป็นมติตามนั้นน่ะแหละถ้าถ้าไม่หยิบยกไปดำเนินการไม่ไปฟ้องร้องกันมันก็อยู่แค่นั้นน่ะละ
อ่า
ครับ
ไม่ได้มีผลอะไรนี่
ก็ อาจจะจบอย่างนั้นได้นะฉากจบนะไปจบที่ ที่กรรมการพิทักษ์คุณธรรม
ใช่ จบก็คืออ้าวอย่างที่ ที่ผมพูดเมื่อกี้นะอ้าวต่อศักดิ์ออกคำสั่งมาเลยตอนนี้มันไม่มีใครแล้วนายกก็สั่งไม่ได้แล้ว
ครับ
ถูกไหม
อืม
นะก็มีเหลือแต่ต่อศักดิ์ในฐานะผู้บัญชาเนี่ยยกเลิกคำสั่งนะใช่ไหมยกเลิกคำสั่งแล้วกลับมาคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมก็ไม่ต้องพิจารณาต่อ
อืม
อ๋ออ๋อมันมันไปลดมันไปตัดขั้นตรงนั้นออกได้เลยนะ
ใช่ไหม ใช่นะเพราะอะไรเพราะผู้อุทธรณ์นะครับนะได้รับการเยียวยาแล้วไงเขาก็ไม่จำเป็นจะต้องพิจารณาต่อ
อ๋อ แล้วไม่ใช่คุณโจ๊กแกมาย้อนมาเล่นกิจรัฐอีกนะไอ้คุณ
ไหนนะ ก็ไหนนะก็
คุณโจ๊กแกย้อนกลับมาเล่นกิจรัฐอีกนะเดี๋ยว
ตรงนั้นก็ต้องพูดกันให้จบไงว่าเอ้ยจบจบนะ
อ่า
อืมนะ
แหมมันต้องใช้บารมีเหมือนกันนะไอ้ไอ้จังหวะนี้นะ
ก็ใช่ดิ ก็ใช่ผมนึงบอกนายกน่ะน่าจะแสดงความเป็นผู้นำตั้งแต่แรก
ใช่ไหม อ่า
ถ้าเผื่อแค่หน่วยราชการกรมเดียวอย่างเงี้ยนายกยัง ไม่สามารถปกครองได้มันทะเลาะกันอย่างนั้นแล้ว
ครับ
ส่วนราชการอื่นถ้ามันเอาแบบนี้มั่งอ่ะ
เออ เออ
นายกจะทำยังไงปวดกระบาลไม่ต้องบริหารประเทศ
เออ
ครับ